สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษ เราจะมาพูดถึงดวงชะตาของแต่ละลัคนาราศีในช่วงรอยต่อจากเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งอิทธิพลจากการเคลื่อนย้ายของดาวพระอาทิตย์ ดาวพระอังคาร รวมถึงอิทธิพลของดาวใหญ่ๆ ได้ส่งผลทำให้ทิศทางของดวงชะตา ชาวลัคนาราศีตุลนั้นค่อนข้างที่จะมีทิศทางที่ดี คุณจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่ดีค่ะ แต่ในบางครั้งชาวลัคนาราศีตุล ก็มีเกณฑ์ที่จะเจอกับเรื่องราวที่เข้ามาแบบกระทันหัน แบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้คุณต้องรีบคิดรีบตัดสินใจ และถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลไม่ได้คิดไม่ได้ไตร่ตรองให้ดี ก็มีเกณฑ์ที่จะผิดพลาดได้ง่ายค่ะแต่ถ้าหากชาวลัคนาราศีตุลมีการวางแผนที่ดี ก็มีเกณฑ์ที่จะคิดหรือเลือกตัดสินใจได้ถูกต้องเช่นกัน ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มักจะมีอุปสรรคเข้ามาขัดขวาง อุปสรรคเหล่านั้นจะถือเป็นบททดสอบสำหรับตัวคุณนะคะ คุณอาจจะมีความเครียด มีความกังวลใจ จนทำให้ปวดหัวได้เลยในบางเรื่อง และในช่วงระยะเวลาปลายเดือนมีนาคม ต่อเข้าสู่เดือนเมษายน ซึ่งถือเป็นช่วงรอยต่อของเดือนแบบนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะได้พบเจอกับเรื่องราวที่หลากหลายค่ะ เนื่องจากอิทธิพลการโคจรโยกย้ายของดวงดาว ซึ่งแต่ละดวงดาวนั้นก็ให้ผลต่อชาวลัคนาราศีตุล ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และในคลิปวิดีโอนี้สมัยก็จะคัดเอาเรื่องราวเด่นๆ ที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับ หรือมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ในระยะรอยต่อเดือนมีนาคม เข้าสู่เดือนเมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ค่ะ สิ่งที่จะเกื้อกูลดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมากเลย นั่นก็คือเรื่องของโชคลาภ เรื่องของเงินก้อนใหญ่ก้อนโต เรื่องของวาสนาค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ และดาวพระอาทิตย์ก็โคจรอยู่ในตำแหน่งที่ดีค่ะ ดังนั้นโชคลาภวาสนาความสำเร็จจะบังเกิดขึ้นต่อชาวลัคนาราศีตุลอย่างชัดเจน คุณจะได้รับข่าวดีจากทางด้านการเงินการทอง โชคลาภและโอกาสดีๆ การหมุนเวียนเงินของชาวลัคนาราศีตุลจะมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น หลายสิ่งหลายอย่างค่อนข้างที่จะผลักดันดวงชะตา ให้การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลนั้นเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะรวมไปถึงโอกาสจากโชคลาภ รวมไปถึงโอกาสที่จะได้รับเงินมาแบบฟลุกๆ ก็จะมีอย่างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีตุลจะมีช่องทางใหม่ๆในการทำเงิน คุณจะหาเงินได้จากหลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานหลัก งานเสริม จ็อบเสริม จ็อบพิเศษ การเงินการทองของชาวลัคนาราศีตุลจะหลั่งไหลเข้ามาดีมากยิ่งขึ้น และคุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค ได้เงินแบบฟลุกๆ บางคนยังไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรมาก ก็มีโอกาสที่จะได้รับเงินรับทองมาอย่างสบายและง่ายดาย ซึ่งถือว่าเป็นระยะที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้เห็นถึงความมีโชคมีลาภของตัวคุณเองอย่างชัดเจนเลยนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ คุณมีโอกาสที่จะนำเงินมาต่อเงิน คือเอาเงินไปลงทุนต่อเพื่อเก็งกำไร เอาเงินมาหาผลประโยชน์ได้ สำหรับชาวตุลท่านใดที่เคยมีปัญหาทางด้านการเงิน หรือมีเกณฑ์ติดขัด หรือเจอกับปัญหาย่ำแย่ทางด้านการเงิน ในระยะนี้จะสามารถหาทางออกทางแก้ได้ดีค่ะคุณจะกลับมามีเงินเก็บ มีเงินกิน มีเงินใช้ มีเงินออม มีโอกาสที่จะกลับมาตั้งหลักได้ดีเลยทีเดียว แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆขยับ เพื่อที่จะเสริมสร้างความมั่นคงให้แก่ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ และประการต่อมาค่ะ สิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมาก นั่นก็คือเรื่องของการงานค่ะเกณฑ์ดวงชะตาของคุณนั้นจะได้รับการกระตุ้น ได้รับการผลักดันที่ดีอย่างมาก อะไรที่เคยเงียบ อะไรที่เคยซบเซาหรือห่างหายไป ก็จะค่อยกลับมาคึกคักมากยิ่งขึ้น ค่อยๆกลับมาเคลื่อนไหวได้ดีอย่างมากเลยทีเดียว สิ่งที่จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีตุลในระยะนี้ คือด้านการงาน ชาวตุลท่านใดที่ทำการค้าการขาย ทำธุรกิจ มีกิจการร้านค้าเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทางออนไลน์หรือออฟไลน์ กลุ่มคนเหล่านี้จะสังเกตเห็นได้ชัดเจนมากนะคะว่าจากเดิมที่ธุรกิจการค้าของคุณเคยเงียบ หรือซบเซา หรือไม่มีความคล่องตัว ในระยะนี้จะเริ่มมีการเคลื่อนไหวค่ะ จะมีการซื้อมาขายไปที่ดี จะก่อเกิดช่องทางและโอกาสทางด้านการค้า ให้กับชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับ connection ใหม่ๆ มีคนใหม่ๆเข้ามาเกื้อกูลสนับสนุน อาจจะได้ลูกค้าใหม่ๆ หรือได้ลูกค้ารายใหญ่ในระยะนี้ก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสได้พบปะพูดคุย เจรจากับผู้คน ซึ่งการพูดคุยเจรจานั้นล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีต่อด้านการงานให้กับคุณ และชาวลัคนาราศีตุลก็จะมีเกณฑ์ใช้ไอเดีย ใช้ความคิดเพื่อมาส่งเสริมหรือต่อยอดงาน คุณจะมีทัศนคติหรือมุมมองที่ไม่เหมือนคนอื่นค่ะ จะมีไอเดียแปลกใหม่ ซึ่งคนอื่นอาจจะคิดไม่ได้เหมือนคุณ และตรงจุดนี้มันจะเป็นจังหวะที่จะเป็นโอกาสดีๆต่อการทำงานของชาวลัคนาราศีตุลเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวตุลท่านใดที่เป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆ ก็สามารถใช้ไอเดียใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ในการพัฒนาต่อยอดงานได้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ มีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใหญ่ๆ และหน้าที่ความรับผิดชอบก็จะมากขึ้น ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพมากขึ้น ผู้คนก็จะเห็นคุณค่าในตัวคุณ ส่งผลทำให้คุณมี connection ที่หลากหลาย และมีชื่อเสียง รวมไปถึงมีโอกาสได้รับการเกื้อกูลผลักดันที่ดีด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีตุลคะ ชื่อเสียงโดดเด่นเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้ว ระยะนี้จะหยิบจับทำอะไร อาจจะเป็นที่จับตามองของคนรอบข้าง ซึ่งก็เป็นไปได้นะคะ ที่จะมีคนที่ชื่นชอบในตัวคุณ และไม่ได้ชื่นชอบในตัวคุณ ก็ขอให้คุณวางเนื้อวางตัวให้ดี ดูแลในเรื่องของการแสดงออกกิริยามารยาท การมีสัมมาคารวะเอาไว้ด้วยค่ะ ถ้าเป็นในด้านความสัมพันธ์นะคะ ใครที่เคยห่างเหินกัน ก็จะกลับมามีสัมพันธ์ไมตรีที่ดีต่อกันค่ะ อาจจะเป็นลูกค้าเก่าๆที่เคยห่างหายไป ก็จะได้กลับมาแวะเวียนใช้งานใช้บริการคุณ หรือเพื่อนร่วมงานที่เคยผิดใจกัน ก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาเคลียร์ใจ เคลียร์ปัญหา หรือแก้ไขเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันในระยะนี้ค่ะ ลำดับต่อมาสิ่งที่เกื้อกูลดีต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็คือเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวตุลท่านใดที่มีคู่มีคนรัก ในระยะนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่า คู่รักคนรักจะ take care ดูแลเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ที่จะมีกิจกรรมทำร่วมกันมากยิ่งขึ้น หรือไม่เช่นนั้นนะคะ ก็มีโอกาสที่ชาวลัคนาราศีตุลจะได้รับข่าวดีบางอย่างจากคนรักคู่รักค่ะอาจจะเป็นช่วงที่คนรักคู่รักของคุณนั้นทำงานแล้วสำเร็จ หรือหาเงินได้มากขึ้น แล้วคุณก็ได้รับโอกาสตรงนั้น คุณก็พลอยยินดีเรื่องราวนั้นไปด้วย และชาวลัคนาราศีตุลท่านใดที่ยังโสดอยู่ ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้นค่ะ มีคนเข้ามาจีบเข้ามาชอบ มีคนอยากจะเรียนรู้สานสัมพันธ์หรือทำความรู้จักกับคุณค่ะ ซึ่งระยะนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีต่อด้านเสน่ห์แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อชาวลัคนาราศีตุลอย่างมากนะคะ แต่อย่างไรก็ตามชาวตุลในระยะรอยต่อจากเดือนมีนาคม ก้าวเข้าสู่เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ จุดที่เป็นอุปสรรคปัญหาก็ยังมีเข้ามามากค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นธรรมดาของชีวิต คนเราทุกคนไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหน ล้วนแต่ต้องเจอกับอุปสรรคและปัญหาด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นบางคนเจออุปสรรคมาก บางคนเจออุปสรรคน้อยใหญ่ ก็แตกต่างกันไปตามพื้นดวงชะตา แตกต่างกันไปตามวาสนาของแต่ละคนค่ะ สมัยจึงอยากจะให้ชาวลัคนาราศีตุลเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ และในมุมที่ดีก็ได้ยกตัวอย่างให้ฟังกันไปแล้ว ข้อดีก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวสำหรับชาวตุลค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อตัวคุณได้เลยและทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ ก็เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีตุล ชาวตุลท่านใดที่เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดสิ่งดีๆต่อตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง ที่โคจรเข้ามากระตุ้นและผลักดันตัวคุณค่ะให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จ มีความมั่งคั่งร่ำรวย การงานก้าวหน้าและราบรื่น สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกคนกันทั่วหน้านะคะ ก็คร่าวๆประมาณนี้ค่ะ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ